ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำพริกป้าแว่นน้ำพริก100 ล้านส่งขายทั่วไทยผลิตอยู่ในอำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้
น้ำพริกคือ
อาหารไทย
70ต้องฝ่าฟัน
น้ำพริกที่ดังไกลไปทั่วประเทศ
น้ำพริกป้าแว่นนะ
นั่งคุยกับป้าแว่นอายุ 70 ปีเจ้าของผู้ผลิตน้ำพริกป้าแว่นกว่า100 ชนิดที่อำเภอเกาะจันทร์ของจังหวัดชลบุรีทำให้ทราบว่ากว่าจะเป็นน้ำพริกป้าแว่นส่งขายทั่วไทยในเซเว่นได้เขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคความยากจนแทบเลือดตากระเด็นเคยเป็นหนี้เป็นสินถึง10 ล้าน
เราวางอนาคตไว้อย่างไร
ตอนนี้นะตัวป้าเองอะส่งต่อให้ลูกแล้วลูกคนเล็กเหลือแต่แค่ว่าป้ายังต้องออกแบบสินค้าเองเป็นคนคิดสูตรออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปจ้างใครที่ไหนอะไรน้ำพริกอะ100 กว่าตัวมองเมฆบอกอากาศแล้วมารวมกันเป็นน้ำพริกได้เลยมันเป็นอย่างนั้น
แต่ทุกครั้งที่มีมรสุมชีวิตก็มักจะมีคนเข้ามาช่วยประคองจนรอดพ้นได้
เราไม่นึกว่าจะมาถึงตรงนี้จบป.4 เนี่ยเป็นครูเตี่ยเขาไม่มีเงินส่งเรียนเรื่องของเรื่องที่จะมาทำน้ำพริกอ่ะมันไม่มีตังค์ให้น้องโบไปโรงเรียนน้ำพริกเนี่ยไม่ได้ชอบเลยไม่ได้คิดว่าจะมาทำเลยมันไม่มีทางเลือกไง
วันนี้น้ำพริกป้าแว่นวางขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อทั่วไทย
ตัวไหนที่ยอดมันถอยไปเราก็คิดตัวใหม่ขึ้นมาตลอดไม่งั้นเราอยู่กับเซเว่นไม่ได้คนกินแต่น้ำพริกทุกวันทุกวันทุกวันมันก็เบื่อตัวนั้นซ้ำๆซากๆมันก็เบื่อก็ต้องเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้ไปอย่างเงี้ย
เขาขอบคุณ CPO ที่เอื้อเฟื้อตลาดขอบคุณธกส.ที่ให้ทุนทำโรงงาน
CPO หรือเซเว่นถ้าไม่มีเขาป้าไม่มีวันนี้มีปัญหาอะไรเขาร่วมด้วยช่วยเลยธกส.เขาให้กู้มาสร้างโรงงาน
ให้รู้ซะบ้างว่าคนชลบุรีมี
ฝีมือ
ฝีมือ
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าความคิดที่ดีกอบกับการต่อสู้ที่ทรหดอดทนเท่านั้นที่จะช่วยดันชีวิตเราให้ดีได้ขอรับ
วันนี้คนทั้งประเทศไทยได้ชิมริมรสน้ำพริก
ป้าแว่น
ช่างสุขมากล้นเกิดเป็นคนชลบุรีไอ้นู่นไอ้นั่นไอ้นี่ก็ดีอยู่ชลบุรีสุขีจริงท่าน เชื่อพี่เถิดน้องมาอยู่ชลบุรีด้วยกันทั้งกลางคืนกลางวันจะพาจอมขวัญหัวเราะลูกเดียว <laughs> ข่าวดีๆกับพี่คำรณยินดีกับป้าแว่นและเป็นกำลังใจให้ทุกคนจงต่อสู้ให้หลุดพ้นกับปัญหาทั้งปวงอำเภอเกาะจันทร์ชลบุรีบ้านเรานะ <laughs> จะบอกให้ เชื่อพี่เถิดน้องมาอยู่ชลบุรีด้วยกันทั้งกลางคืนกลางวันจะพาจอมขวัญหัวเราะลูก